อันนี้เป็นชาเขียวนะครับผมนี่ ชาเขียวมะลิขายดีมากนะครับเป็น signature ของทางร้านเลย หมดทุกวันนะครับผม น้องบอกว่าหมดทุกวันนะครับ น้ำแข็งวันละกี่กระสอบ
ถ้าเป็นกระสอบประมาณ2กักพี่ ก็ วันละประมาณ18กักครับ
โอ้18กัก
18กักก็
น้อยดูลูกค้าหน้าร้านนะครับ เยอะมากขายดีจริงๆนะครับ นี่ ดูนะครับลูกค้านะเหมือนแจกฟรีเลย
อ๋อมะตูมเหรอ
ดูนะครับ
โอเค
ขายดีมากนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมเซียนต้น street food นะครับมาอยู่กันที่ตลาดนัดจอมพลปนะครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับมาเจอร้าน น้ำแก้วละ20 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะครับว่าเขามีน้ำอะไรบ้าง นี่ เป็นชาเขียวมะลินะครับ นี่น้ำเก๊กฮวย ลำไย มะตูม แล้วก็กระเจี๊ยบนะครับ แล้วก็อัญชันมะนาว ชามะนาวนะครับ โอเลี้ยงอันนี้เป็นโอเลี้ยงนะครับผม นี่เติมแล้ว โหเข้มข้นมากนะครับ อันนี้เป็นชาเขียวนะครับผมนี่ ชาเขียวมะลิขายดีมากนะครับเป็น signature ของทางร้านเลย นี่ แล้วน้องก็จะใส่น้ำแข็งลงไปแบบนี้นะครับ เป็นชาเขียวมะลินะครับ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะครับสวัสดีค่ะ แม่ค้าขายอยู่ที่นี่วันอะไรมั่งครับ
ขายอยู่ที่นี่วันพุธกับวันอาทิตย์เอ้ยวันพุธกับวันอาทิตย์จ้ะ
อ๋อวันพุธกับวันอาทิตย์นะครับ ความหวานนี่เลือกได้
เลือกได้
เลือกได้หวานน้อยหวานมาก
ครับผมมีหวานเข้าโรงพยาบาลก็มี
หวาน <laughs> หวานข้าวโรงพยาบาลก็มีนะ
ครับ
ที่นี่เริ่มเปิดร้านกี่โมงอะครับ
ประมาณช่วงบ่ายโมงครึ่งอะพี่
บ่ายโมงครึ่ง
ครับผม
ถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
กลับบ้านก็ประมาณช่วง1 ทุ่มครึ่งครับ
1 ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มหนึ่งก็น่าจะหมดแล้วเนาะตัวเองเนาะ
ใช่ครับผม
ราคาเริ่มต้นที่10 บาทเนาะตัวเอง
ใช่ครับ
10 บาท อันนี้เป็นกระเจี๊ยบครับ ตัวเองอาชีพนี้เริ่มขายได้กี่ปีละ
จ๋า อ่าสี่แล้วครับพี่
4 ปีตัวเองอายุเท่าไหร่
อ่า24ครับ
24ละ
อันนี้น้องครับผม
16 อ๋อเป็นพี่น้องกันอ๋อ
ส่วนมากลูกค้าเข้าใจผิดนึกว่าเป็นแฟน
เป็นแฟนกัน <laughs> เป็นพี่น้องกันนะครับน้ำพวกนี้ตัวเองต้มเองไหม
นะต้มเองครับ
อ๋อตัวเองเป็นคนต้มเอง
ใช่ครับ
ทุกน้ำเลย
ใช่
โหเก่งมากนะครับ นี่ เอาแก้วมาใส่เองก็ได้เนาะตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อลดไป5 บาท
ครับของแค่ไหน
ชาเขียวเหมือนเดิมจ้าหวานน้อยก็ใหญ่
อะไรนะ
ชาเขียวหวานน้อยก็ใหญ่จ้า
รับทราบครับ ชาเขียวหวานน้อยแก้วใหญ่
อันนี้ปลาโอเฉพาะปลาโอ150
หวานน้อยประมาณนี้นะครับผม
ปลาทูมัน100 250 บาทค่ะ
ขายดีนะครับผมสองพี่น้องช่วยกันขายนะครับ
จ๋าใส่ถุงใหญ่เลยค่ะ โอเคค่ะ
อ๋อตัวเองแบบเป็นถุงนี้ก็มีใช่ไหมใส่ถุงก็ได้ใช่ไหมครับ
ต่ออย่าลืมนะครับ
ใส่ถุงอย่างนี้ก็20ใช่ไหมตัวเอง อ๋อ20นะครับเยอะมากเลย
อันนี้ชาเขียวนะครับพี่
อันนี้โอเลี้ยงนะครับ ตัวเองเคยนับไหมวันหนึ่งประมาณกี่ลิตร
อืมไม่อะ
ไม่เคยนับเลยใช่ไหม
ครับผม ปกติทำตามที่แบบลูกค้า เอาให้ขายหมดนะพี่
อ๋อแค่ขายหมดนะ
ใช่ครับผม แค่ขายหมดพวกผมก็วิ่งหนีกลับบ้านแล้วครับ
<laughs> จะบอกว่าที่เอามาข้างหลังนั้นหมด
หมดครับ
โอ้โหขายดีมากครับ นี่นะครับ โอ้โหที่น้องเตรียมมานะครับผม นี่ หมดทุกวันนะครับผม น้องบอกว่าหมดทุกวันนะครับ ตัวเองน้ำแข็งวันละกี่กระสอบ
ถ้าเป็นกระสอบประมาณ2กักพี่ ก็ วันละประมาณ18กักครับ
โอ้โห18กักลูกค้าหน้าร้านนะครับ เยอะมากขายดีจริงๆนะครับ นี่ ดูนะครับลูกค้าหน้าร้าน ขายดีนะครับ เหมือนแจกฟรีเลย
อ๋อมะตูมเหรอ
ดูนะครับ
โอเค
ขายดีมากนะครับ
อ่ะอันนั้นพี่เอา
ของพี่นะมะตูมน้องก่อนไม่ใช่ลำไยโอ้ลำไยนะคะ อันนี้ของน้องนะ อย่าท่านนี้เราต้องพูดนะ เอาจ้า20 บาทเลยค่ะก่อนได้นะจ๊ะ
ช่วยกันขายกันสองพี่น้องนะครับผม
โอจ้าไว้ก่อนได้นะจ๊ะ23ตัว50พี่จ๊ะ
ซื้อของที่ตลาดนัดพระพุทธบาทนะครับจอมพลปนะครับ นี่แวะมาอุดหนุน ร้านน้ำสองพี่น้องได้นะครับผม ขายดีมากนะครับผม วันนี้ผมเซียนต้น street food ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ